One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแปลง เอ สิบสี่ นะครับ ก็พิกัดที่เดิมครับคลอง ยี่สิบสอง ที่เราจะเปิดให้ลูกค้าจองในวันที่ สาม ผมพาเข้ามาดูแปลงจริง ๆ เลยนะครับ ของจริงในปัจจุบันนี้เลยครับจะเห็นเป็นสภาพแบบนี้เลย เห็นของจริงที่จริง แปลงนี้แปลงที่ สิบสี่ ครับ มีคนถามมาเยอะว่าสิบสี่ เนี่ยห่างจากถนนลาดยางคลอง ยี่สิบสอง มาเยอะไหม ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อย เมตรนะครับ ที่เราเห็นนะครับคือ หลังคาสีฟ้าตรงนี้นะครับคือคลอง ยี่สิบสอง ขับรถเข้ามาตรงนี้ก็ประมาณสัก สี่ร้อย เมตรก็จะถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ระยะขอบเขตก็จากธงสีแดงนะครับ หลักหมุดเก่ายังอยู่ที่เดิมตรงนั้นเลยนะครับ ระยะขอบเขตจากธงสีแดงด้านนี้นะครับ ลึกเข้าไปด้านในที่เราเห็นนะครับ ด้านในธงนี้นะครับ ก็ สี่สิบ เมตร เห็นไหมครับ เราตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางที่มีรถวิ่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นรถวิ่งแนวต้นไม้ตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ ที่แปลงนี้ถ้าทำไร่ทำสวนคนเดียวก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนลาดยางครับ ก็จะเป็นเส้นนี้ครับ แล้วก็ถนนด้านหน้าก็กว้างนะครับ นี่ครับ นี่คือพื้นที่จริงๆครับ หน้ากว้าง สี่สิบ แล้วก็ลึก สี่สิบอ่าเห็นไหมครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนั้นคือถนนลาดยางเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ที่เชื่อมระหว่างถนนสี่เลนยาวจนมาถึงคลอง ยี่สิบสอง เส้นนี้ครับ ถนนด้านหน้านี่กว้าง แปด เมตรครับ ความกว้างอยู่ที่ แปด เมตร แล้วก็ข้อดีของแปลง เอ สิบสี่ นะครับ พื้นที่เต็มครับใช้พื้นที่ได้เต็ม สี่ร้อย ตารางวา ท่านใดที่อยากทำโคกหนองนาโมเดล ขุดพื้นที่สักหนึ่งงาน ปรับถมได้นะครับ ที่นี่ครับ ผมพามาดูป้ายนี้ แปลงนี้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวา นี่เลยครับ เอ สิบสี่ ครับ ปักให้เห็นชัดเจน เอ สิบสี่ สี่ร้อยเจ็ด ตารางวา ท่านใดสนใจนะครับ เราเปิดให้ลูกค้าจองพร้อมกันในวันที่สามถ้าลูกค้าที่สนใจโทรมาได้เลยนะครับ แปลงนี้ครับ ผมมองว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ดีที่สวย แล้วก็ไม่ไกลจากถนนลาดยาง ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับ เอ สิบสี่ ครับ สวัสดีครับ